สวัสดีครับวาร์ปมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Grand Four Wings นะครับตรงแยกลำสาลีนะครับโอ้รถติดหนักมากอย่าบอกเลยว่าใครถ้ามาที่นี่นะครับ วันนี้เรามาอบรมเป็น Creator Kick Off นะครับของ Amway เดี๋ยวเรามาลองดู ลงลิฟต์มาแล้ว ตรงนี้จะเป็นโซนห้องประชุมสัมมนานะครับ ก็จะใหญ่โตกว้างขวางหรูหรามากนะฮะแต่ว่าเมื่อกี้คุยกับ staff ตอนแรกเรากะว่าจะมานอนที่นี่จะได้ไม่ต้องเดินทาง แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะไม่เปิด เป็นที่พักนะครับที่เนี่ยก็เลยมันก็เลยขึ้นเต็มตลอดนั่นเองนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น Creator Kick Off Event นะครับวันที่ 10ถึง11 นะครับ อันนี้ก็คือที่เรามาเนี่ยเต็มวันตลอดทั้งวันเลย นี่คือสาเหตุที่ว่าไม่อยากขับรถมาจากบ้านนะครับ ก็นี่เป็นโซน Conference Room ของที่นี่นะครับตกลงนี่เรารีวิวโรงแรมใช่ไหม <laughs> นะครับอุ้ยแต่ว่ากว้างขวางมาก เดี๋ยวมาดูบรรยากาศหน้างานนะครับเขาก็จะมีเบรกกาแฟให้ จริงๆเมื่อกี้เราเข้ามาลงทะเบียนก่อนเรียบร้อย เขาจะมี XS นะครับ เป็น Welcome Drink ให้เรานะครับ ง่ายๆเลย แล้วก็บรรยากาศข้างในนะครับ นี่คือบรรยากาศข้างใน ก็ ตรงนี้จะเป็นโซนถ่ายรูปใช่ไหมนะครับ ซึ่งก็ยังไม่มีใครมาถ่ายหรอก เขาจะเอารูปของพี่ๆแต่ละคนนะครับ นี่ก็จะเป็นพี่นิน้อยที่เขียนหนังสือนะครับ The Promise Keeper อ่านจบแล้วนะฮะแล้วก็มีพี่ๆอีกหลายคนเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เขาก็จะเอารูป ของพวกเราที่มาอบรมวันนี้ วันนี้จะมี 10 คนนะครับที่มา อบรมในวันนี้นะครับ ก็เรียกว่าอบรมหรือเปล่าดูเหมือนนิสัยไม่ดีเลยนะครับพามาอบรมนะ วันนี้ก็พี่ผาพาราดีนส่วนอันนี้ก็ของเราเองนะครับ อย่าลืมไปกดติดตาม IG ด้วยนะครับ ao_laitang อันนี้นะฮะ ก็ ไปติดตามได้ครับ แล้วก็พี่ๆอีกหลายคนนะครับ มาถึงเขาก็ให้เราถ่ายรูปคู่กับ backdrop ของเราเองนะครับ แล้วก็นี่คือโซนฝั่งนี้ นี่ มาถึงก็เลือกที่นั่งก่อนได้นะครับ มาค่อนข้างเร็วเพราะว่าโรงแรมที่เรามาพักก็อยู่ห่างจากที่เนี่ยจริง ๆ มันแค่ไม่กี่กิโลเองแต่ว่ารถติดหนักมากเลยใช้เวลาประมาณ 40 นาทีนะครับ เรามาดูของบนโต๊ะเรากันนะฮะอันนี้ก็จะเขามีแมสให้ด้วย แล้วก็เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็มีface shield ให้ด้วยนะครับเผื่ออยากดูแบบใสๆอันนี้ลอก ออกเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยประกอบให้เราด้วยนะครับ แล้วก็เป็นที่จดนะครับ แต่เราเอา iPad มาจดอันนี้แมสเรา แล้วก็ มีน้ำเป็นนี้ แล้วก็ เขาให้เอาหนังสือมาด้วย แล้วก็นี่อันนี้เป็น เอาเป็น ของ ที่ระลึกสำหรับของเราเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า มาก็จะเป็น สติกเกอร์ความเป็นตัวตนเราอีกจำนวนมากนะครับของเก่ายังไม่ได้ใช้เลยเราไม่รู้ว่าจะติดอะไร นะครับก็ตอนนั้นนะเขาให้ถ่ายเป็นก็จะมีเป็นมีดมีแตงกวาแล้วก็เป็นพวกขาตั้งกล้องอุปกรณ์นี้แล้วก็เรื่องท่องเที่ยว นะครับก็ตามแบบไลฟ์สไตล์ที่ออกมาจาก IG เราด้านหลังก็จะเป็นสติกเกอร์ที่เกี่ยวกับทริปฮาวายด้วยเพราะว่าทริปหน้าของบริษัทแอมเวย์เนี่ยเขาก็จะพานักธุรกิจไปเที่ยวที่ฮาวายนั่นเองนะฮะ ต้อง success ด้วยนะส่วนนี้เป็นป้ายคล้องคอนะฮะ ก็ ชื่อเราตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไม่หมดไฮไลท์มันคือหนังสือเล่มนี้นะเป็น book หนังสือจากยี่ห้ออะไรไม่รู้แล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นหนังสือ360องศาแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีปั๊มนูนๆไม่รู้มองเห็นไหมนี่เห็นปะ Creator นะครับตรงนี้แล้วมันเป็นสมุดที่เวลาเปิดมา เดี๋ยวดูนะ เวลาเปิดมาเนี่ยหน้าแรกนะครับเขาจะมีอันนี้เป็นที่สามารถ น่ารักน่ารักเอาไว้เป็นคั่นหนังสือได้ในเวลาเราจดอะไรไปอะเนาะแล้วก็จะเป็นสมุดที่เปิดออกมาได้กลางได้แบบ360องศาแบบนี้นะฮะ แบบนี้เลย ว้ามาที่ห้องอาหารชั้น 10 ของโรงแรม Grand Four Wings นะครับก็จะเป็น ลายบุฟเฟ่ที่เขาเตรียมเอาไว้ให้เราแล้วก็ มีอุปกรณ์ช้อนส้อมตรงนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะให้เราใส่ถุงมือตรงนี้ในการตักอาหารด้วยนะครับ อาหารที่นี่นะครับเยอะมากแล้วอยากจะบอกว่ารสชาติก็ทำได้ดี ออกไปรสชาติแบบไปทางกลางๆไม่ได้จัดไปทางไหนมากนะครับแล้วก็ขาหมูต้มยำขาหมูเนี่ยนุ่มมากครับแล้วก็ข้าวผัดเนี่ยกุ้งแบบโอ้โหเยอะแยะมากมายอลังการมากๆนะครับ สิ่งที่เซอร์ไพรส์กับมื้อนี้เลยคือก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสคือปกติเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่อินกับก๋วยเตี๋ยวน้ำใสมากเพราะว่ารสชาติมันจะแบบถ้าไม่มีรสชาติเลยใช่ไหมแต่ว่าเนี้ยชิมไปเนี่ยรู้สึกได้ถึงความหนักแล้วก็ความเข้มข้นของน้ำซุปมากอ่ะเป็นมันไม่ใช่กระโดดไปทางเค็มนะมันเป็นรสชาติคล้ายๆแบบจะเรียกว่ารสอูมามิได้ไหมอ่ะนะ ฮัลโหลนะครับนี่เป็นวันที่2ของวันเวิร์กช็อปแล้วนะครับของวันอบรมนะครับวันนี้จะเป็นวันเวิร์กช็อปนะครับเห็นไหมหัวเราเนี่ยจะเป็นทรงผมแบบ random จริงๆนะครับเซ็ตผมไม่เคยเป็นจริงนะครับเป็นการ เรียกว่าอะไรอ่ะ random ทรงนะครับในการจัดช่อผมนะครับวันนี้ก็คือค่อนข้างเป็นโอเคหน่อยนะครับวันนี้เรามาถึงก่อนเวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับวันนี้งงมากเป็นวันอังคารที่แบบรถไม่ติดเลยนะฮะแล้วก็มาทานเบรกที่เขาเตรียมเอาไว้ให้นะครับแล้วก็เอสเปรสโซ่ช็อต
เผื่องงๆว่าโมไปไหนโมไปที่เคยร้องเพลงแล้วคือโมไปไหนนะคะ ผู้ชายหลายท่านงงเพราะว่า ดิฉันก็ห่างหายไป
นี่วันนี้เรามาเรียนกับพี่โมเมเดลี่ชาลีนะครับโมเมพาเพลินนั่นเอง
สวัสดีค่ะ ปฏิบัติหน้าที่เร็วนะเนี่ย
อุ้ยทำอยู่แล้ว
บอกให้บอกก็บอกเร็วเชียวนะ
นะครับอันนี้เดี๋ยวบอกคนดูนิดนึงครับ
ค่ะ
อยากถามคำถามเดียวสุดท้ายแล้ว
ค่ะ ถามไปค่ะ
ถ้ามีหนึ่งข้อสำหรับการเป็น content creator ที่ success พี่โมเมให้ความสำคัญกับเรื่องอะไร
เรื่องความจริงใจค่ะ ก็ถ้าเกิดคนเขาเชื่อเราแล้วอะแล้วเรารีวิวในสิ่งที่มันโอเค แล้วเขาเชื่อเราอะเขาจะเชื่อเราไปเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นอะเวลาเราทำอะไรเราพูดความจริงอะมันจะไม่ต้องมานั่งคิดว่า นึกออกไหมพูดเรื่องโกหกต้องจำให้ได้อะพูดเรื่องจริงไม่ต้องจำโอเคปะ
โอเค อันนี้คือ Be Real นะครับ ตรงกับคอนเซ็ปต์ของช่องเรา ถ้าใครอยากดูคอนเทนต์นะครับ อันนี้
อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่อง
ใช่ ลายแทงฮะ
โอเคค่ะ
ก็คนดูนี้ก็อยู่ช่องผมอยู่นะ
ก็สับสิบางทีก็โผล่มาดูไม่ได้ซับไง
อ๋อโอเคนะครับ ถ้าใครอยากดูคอนเทนต์พี่โมเมแต่งหน้าไปกินบุฟเฟ่ปิ้งย่างนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เตรียม
บุฟเฟ่ไปกินปิ้งย่างไม่ได้ขอเป็นปูดองดีกว่าค่ะเก๋กว่า
นะครับ ก็ไปคอมเมนต์ในช่องพี่โมเมเยอะๆนะครับ
@dailycherie นะคะผม
เผื่อจะทำให้พี่โมเมอยากมา collab บ้าง
ทำอะไรอ่ะทำอะไรบ้างเนี่ย
ทำรีวิวอาหาร
อุ้ยตายแล้ว
ใช่
อุ้ยแล้วฉันจะผอมไหมล่ะจุดเนี้ย
ไม่แน่ไม่มีทางครับ
ไม่มีทางโอเคงั้นบาย
โอเค กลับมาช่วงเบรกนะฮะเรามี Häagen-Dazs ด้วยนะครับรสอะไรไม่รู้เนี่ย อันนี้แมคคาเดเมีย nut นะครับ อยากจะบอกว่าความหวานของเขาเนี่ยหวานแบบตาหยีเลยนะฮะหวานแบบ peak มากๆนะครับ แต่ว่าเบรกดีครับเบรก สิ่งที่ได้กลับมาหลังจากเบรกนะครับ ก็คือถ้วยเดียวไม่พอนะ แมคคาเดเมียเมื่อกี้มันจะมีถั่วด้วยนะครับ ตอนที่กินไปโดนถั่วมันจะมีความมันๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นเบลเยียมช็อกโกแลตนะครับ ก็เป็นรสชาติช็อกโกแลตเบลเยียมนั่นเอง แต่ว่าบางอันจะไม่ค่อยแข็งอ่ะ เข้มข้น แต่หวาน หวานมาก หวานแบบสะเทือนเลยนะครับ แล้วก็ รู้แต่หอมช็อกโกแลตหนักมากกลิ่น นมมากๆนะครับ ก็อันนี้ก็คือ Häagen-Dazs นะครับ รสชาติเป็นอย่างนี้แหละ หลังจากไอติมสองถ้วย ช่วยมีใครบอกทีว่าเราควรหยุด ถ้าคิดว่าเราควรหยุดไม่ควรกินเยอะขนาดนี้ มาคอมเมนต์ไว้หน่อยนะ อันนี้เป็นครัวซองใช่ป่ะครัวซองไม่ใช่เป็นพายที่เขาสอดไส้ ได้กินเมื่อเช้า ใช้ได้นะครับ ก็เลยไปหยิบมา เพิ่มนะฮะ ควรหยุด